กราบสวัสดีเอ่อคนดูทุกคนที่เคารพรักนะครับผมที่ใช้ออกซิเจนไม่หายใจนะต้องหายใจทางซ้ายเลยที่ลงมาอีกเพราะว่ามันคือช่องไม่รู้นะครับผม เอ่อเซิร์ฟที่ผมนี้ไม่คือเซิร์ฟนี้ ไม่ทำตามผมนะตามนี้ เราจะมาดูนะผมว่ามันมีเกมนี้มีกี่อาชีพนะครับผมทั้งหมดมีประมาณห้าอาชีพนะครับผม อาชีพ นักนักรบนะครับผมคือนักดาบยักษ์นะครับผม โมเดลก็ทำสวยใช้ได้นะ นี่นะผมสามารถเลือกเผ่าสามารถเลือกเป็น เผ่าที่เราอยากอยู่ได้นะผม นี่นะผม ไม่ใช่กดดิ ส่วนนี้อาชีพนักธนูนะครับผม แม่สาวนักธนู นี่แม่สาวนักธนูนะ ส่วนนี้คือ อาชีพนักเวทนะครับผม นี่ จะชอบทางไหนก็เล่นฝั่งนั้นเลยนะ ส่วนนี้คือเอ่อนักเอ่อ นักฆ่านะครับผม ดาบคู่นะครับผมโคตรเท่นะ ส่วนนี้คือ อาชีพอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อาวุธประจำกายถือโล่แล้วก็ถือค้อนนะครับผม นี่นะผมของแต่ละเผ่าก็จะแตกต่างกันไปนะ นี่ก็ของผมนะครับผม ผมจะเล่นเป็นคลาสนัก ผมจะเล่นเป็นคลาสนักฆ่านะครับผมผู้หญิงนะครับ ชอบเป็นคลาสฆ่านะ นี่นะ นี่คือมันให้พื้นฐานมาแล้วผม ต้องเป็นการนะผม แล้วมีชื่อนะครับผมใครอยากเล่นกับผมก็แอดไม่ได้นะครับผม เอ๊ะ อะไรเนี่ย อันนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะ โอเค นี่คือ เกมเกม เราจะเล่นเกมอะไรผม นี่คือเกมเพิ่งเปิดนะครับผม ผมก็แบบเพิ่งโหลดมาเล่นแบบสดๆเลยร้อนๆเลย
이그네아. 헬리아나의 이그네아 성지에 위치 한 이 그네아는
ภาพแบบสำหรับเอ่อมือถือก็ถือว่าสวยทำมาทำมาดีนะผมอันนี้คือปรับแบบขั้นต่ำสุดนะครับผม
프리가 르드 대 륙에서 가 장 번화한 도시 중 하나입니 다.
ปรับขั้นสูงไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมแหลก
정 치, 경제, 문 화의 중 심지이 자
นี่ขนาดแค่ขั้นต่ำสุดภาพยังสวยขนาดนี้นะผม
힘멜 공화국의 수도로서 항 상 많은 사람이 찾는 곳 입니다.
ถ้าเกิดปรับขั้นสูงนี้น่าจะแบบโคตรสวยเลยครับผมน่าจะโคตรอลังการงานสร้างพระมหา
하실 말 씀이라도 있으 신가요?
แสงเนี่ย กด โอเคเนื้อเรื่องผมก็จะข้ามไปนะครับผม ใครอยากที่อ่านเนื้อเรื่องก็แบบมาเล่นเองนะผมนี่คือการมาเล่นแบบถ้าเกิดได้ว่าคลิปนี้ หนึ่งร้อยคนผมก็จะเล่นต่อนะครับผมนะครับผม คุณกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยคนผมก็จะเล่นต่อนะครับผมนี้ นี่ผมใครที่แบบ นี่นี่มันคือการสอนเบื้องต้นนะ นี่คือการสอนเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อนี่ก็คือการสอนเบื้องต้นนะ คือแผนที่นะผม นี่คือแผนที่โลกนะครับผมแล้วก็นี่สามารถเราสามารถเลือกไปตามที่ต่างๆได้นะ ตามที่ต่างๆก็จะมีกล่องแล้วก็เอ่อพวก monster ต่างๆสมบัติที่ซ่อนอยู่มากมายให้เราไปค้นหานะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำตามภารกิจที่แบบ ทำในโน้ก่อนนะครับที่ว่าภาคบังคับก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที่ตอนที่แบบสอนทุกอย่างจบแล้วนะครับผมขอดูโอเค นี่นะผมนี่คือระบบการตีนะครับผมนะแบบเด monster เดี๋ยวมันสามารถซูมได้เปล่าครับเอ๊ะมันซูมได้มันซูมได้มันซูมได้ได้อยู่ อยู่แต่ว่าเกมนี้ทำดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองแบบปรับภาพขั้นสุดดูนะครับผม ตั้งค่าตรงนี้นะผม แสดงภาพนะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองปรับแป๊บนึงนะครับคุณดู ทำดีแทบตายแต่สุดท้ายก็ต้องจากเอ๊ะไม่มีอะไรนะคุณดู บรรยากาศ ภาพจำนวน คุณภาพสูงสุดแล้วกัน ไหนดูดิ อืมนี่คือสูงสุดใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคุณดูนะไม่ลอง เดี๋ยวบอกมีแค่นี้นะคือสูงสุดใช่ไหมอ่ะ นี่นี่คือสูงสุดใช่ไหม โอเค สูงสูงสุดก็ประมาณนี้นะครับคุณดู คือเกมมันเกมสำหรับมือถือก็แบบเท่านี้ก็แบบถือว่าแบบเกมคุณภาพไปครับผม เดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ผมเลเวลห้าสิบขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งตอนที่ผมเลเวลห้าสิบนะครับผม บ๊ายบาย